สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บพวกเราวง SHERRY นะครับ ผมแจ็คครับ
ครับผมจีนครับ
เพื่อนๆในแก๊งเราก็คือทำวงดนตรีกันหมดเลยฮะ แล้วเราก็อยากทำบ้าง เหมือนผมก็หาสมาชิกแหละ แล้ววันนั้นเจอจีนเล่นโซโล่เพลง ถ้าจำไม่ผิดนะ Guns N' Roses อะไรสักอย่าง น่าจะ November Rain หรือเปล่าน่าจะประมาณนั้น
แต่จำจำจำเพลงไม่ได้แต่ว่าน่าจะประมาณนี้
แล้วเหมือนบัตรจีนเล่นขำๆแล้วแบบเฮ้ย ไอ้นี่มันได้นี่หว่าอะไรเงี้ย ก็เลยลองคุยกันดูแล้วแบบว่าแลกเปลี่ยนเพลงกันฟังแล้วแบบเฮ้ยมันคล้ายๆกัน ก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นเราลองทำเพลงกันไหมอะไรเงี้ย จีนก็ตกลงอะ ชื่อวง SHERRY เพราะว่าเราอยากทำวงเป็น alternative rock ฮะ แบบว่าซ่าๆเลย เราเรารู้สึกว่าคำว่า SHERRY มันมันดู contrast กับกับความเป็นร็อกดี มันมันดูแบบกวนดีอะไรเงี้ยฮะ ก็เลยลองใช้คำว่า SHERRY ดู แล้วมันก็ติดปากก็เลยยาวเลยฮะ
แล้ว
เคยอ่านเจอไม่ได้มาจาก SHERRY สามโคกหรอ
อุ้ย มันพูดได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อรู้แล้วตอนนั้นตอนตอนนั้นต้องต้องย้อนกลับไปมันจะมีงานประกวดดนตรีในมอก่อนเราก็ลงกันแล้วเราไม่มีชื่อวงแล้วทีนี้
เอามาจาก อ่าเดฟมันเอามาจากชื่อดาราที่ชอบอะไรเงี้ย
ครับก็แบบจอห์นนี่เดฟเราก็เราก็แบบว่าแล้วตอนตอนนั้นเรามีอยู่อยู่กันเป็นครบวงเราก็คุยกันแบบคุยขำๆเลย
<laughs> สี่คนตอนสี่คน แล้วมือมือกลองอดีตสมาชิกแบบว่าพูดคำถามมาชอบ SHERRY สามโคกอะไรเงี้ยเราก็แบบตลกดีว่าแบบเฮ้ยงั้นก็ SHERRY ดิอะไรเงี้ย มัน contrast ดีแบบว่าเอ้ยชื่อมันหวานๆนะ แต่แบบเราเล่นเพลงร็อกอะไรเงี้ย ก็เลยว่าเฮ้ย SHERRY นี่แหละอะไรเงี้ย
ก็ใช้ชื่อนี้ลงสสมัครไป
<laughs> หลังๆไม่ค่อยกล้าพูดเหตุผลนี้ <laughs> วันนั้นเราไปตั้งบูธขายขาย merch ที่งาน Cat Expo แปด แล้วบังเอิญว่าตั้งข้างๆกับพี่ๆ Movie and Cut คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าพี่หยางทำงานที่ Spicy อะไรเงี้ยเขาก็มาสะกิดว่า เฮ้ย แจ็คน้องพี่ก็อยากคุยด้วย พี่ก็ณัฐพลศรีคำขวัญนะครับ ผู้บริหารอะไรเงี้ย ก็บอกว่าอยากคุยด้วยผมก็แบบเฮ้ยจริงปะเนี่ยพี่คือคือผมเป็นคนแบบติดอำอ่ะก็คิดว่าคนอื่นอำผมคืนอะไรเงี้ย <laughs> ก็นึกว่าล้อเล่นก็โอเคโอเคพี่ก็ก็เงียบไปอยู่พักหนึ่ง
ก็ก็เงียบไปแป๊บหนึ่งแล้วเหมือนแบบว่าพี่หยางพี่หยางเขามาบอกอีกทีป่ะว่าแบบว่าเฮ้ยจะเข้าไปคุย
แล้วพอพี่ก็ เออพี่อืมพี่ก็แบบว่าให้นัดวันมาคุยกันอะไรเงี้ยแล้ว
วันไหนอะไรเงี้ย เราก็แบบเอ้ยอันนี้มันเรื่องจริงละ
อ่ะ <laughs> เรารู้สึกว่ามันโอเคแล้วเราก็อยากจะเติบโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยตกลงปรงใจอยู่ด้วยกันครับ <laughs> ผมว่ามันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆฮะ ใน part ของ ทั้งดนตรีทั้งเนื้อร้องอะไรเงี้ยทั้งเพลงคือแบบผมรู้สึกว่าเราเริ่มจับทาง way way เพลงช้าได้แล้วอ่ามันก็เลยแบบว่าเฮ้ย part ของดนตรีเราแบบเริ่มแบบมี element ที่มากขึ้นอะไรเงี้ย
ยกตัวอย่างอย่างเนื้อเพลงเพลงนี้ผมว่าก็จะซีเรียสที่สุดแหละ
อืม
ของ SHERRY
ไม่ใช่ว่าเพลงเก่ามันไม่เพราะแต่ว่าเพลงเนี้ยด้วยแบบ
มัน อะไร
ช่วงเวลาของมัน
อ่าใช่
มันโดนเส้นคนหลายคนมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าหลายๆอย่างของมันมันทำให้แบบว่า มันสามารถเพราะสำหรับคนหมู่กว้างได้อะไรเงี้ย
จะผ่านไปนาน
ความยากของงานเป็น SHERRY คือผมว่าเราทั้งคู่มีกำแพงเรื่องความคิดอยู่ครับเนี่ยพอพอมันแบบว่าเซตหลังๆเราปล่อยไปสามเพลงเงี้ย feedback มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรามีกำแพงไม่อยากให้เพลงที่สี่ที่ห้าที่หกอ่ะมัน drop ลงฮะเป็นเรื่องที่ยากที่เมื่อไหร่เราจะลดกำแพงนี้ได้เราจะได้แบบว่า อิสระแบบมีความคิดที่มันแบบไหลมากขึ้นกว่านี้เหมือนเหมือนเมื่อก่อนที่เราไม่ได้คิด ไม่ได้มีกำแพงอย่างเงี้ยครับ ผมกับจีนเคยคุยกันไว้ว่าเราอยากถาวรนะครับ ใช่ถาวรในที่นี้ก็คือ เราอยากอยู่ในวงการถาวรครับยกตัวอย่างอย่างพี่ป๊อต Modern Dog อะไรเงี้ยถ้าไปถามเด็กๆตอนเนี้ยรู้จักพี่ป๊อต Modern Dog ป่ะ ก็ต้องมีคุ้นกันบ้างอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยครับนี่คือ role model ของพวกเราฮะคือเราอยากถาวรเราอยากอยู่ในวงการนี้ตลอดไปใช่อยากให้มีชื่อเราอยู่ในนั้นตลอดไปฮะ
ครับ
ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเธอไม่ได้สอนให้ฉันอยู่คนเดียวครับทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ YouTube ที่ช่อง SPICYDisc นะครับแล้วก็อย่าลืม follow พวกเราในโซเชียลมีเดียครับ Facebook Instagram
ครับแล้วก็
มีอะไรอีก
มี TikTok แล้วครับวงนี้
เย้แค่
ครับเข้ามากด follow กันได้ครับ
S H E R R Y SHERRY ถ้า search ไปแล้วเห็น รูปเราสองคนก็ถูกต้องแล้วครับ
ครับ Exotic
Quixotic